อีหยังอีหยังพอปลูกไว้ก็ปลูกไว้ เพราะว่า อันได้ยินข่าวว่าฝนสิมาปลูกได้ส่ำใดก็เอา
แล้วมันก็เปียกเหมือนเดิมปะ
ก็เปียกกับใครก็มันเปียกเบิดแต่จริง มันเฮ็ดได้เท่าไรก็เฮ็ดน่ะนี่ข่าวว่าฝนให้มันมืดมาแล้วน่ะ
อืม
มันน่ากลัวนะสิละเช้านะกับฝนมาถือกับ
หาอะไรอีกอ่ะ
เขาโจมเต้นนี่ไปกังไว้บ่เท้าเท้าเขาจมเต้นนี่มาไว้นี่บ่กันไว้ฝนมันสิมา6 ทุ่มเนี่ยมันเนี่ยจมมาปึกนี่เลย
กูนั่นเขามาเพราะว่าสิได้ตอกหลักยึดเต็น
จ้ะแล้วก็ถ้าเขามีเต็นท์อันนี้โปกนี่แล้ว เอาของหมู่นี้มายับมาย่อยนี่ไปโปกพุ่นไว้เบิด นี่แหละเก่งสาวน้ำเป็นจังซี่แหละมันลำบากตัว
อืม
มันลำบากกับฝนกับฟ้าเนี่ย แต่ว่าไม่กล้าเอาออกเพราะว่าฮู้ว่าข้าวฝนสิมาเนี่ยเห็นว่ามันมาแล้วเดิเนี่ย มันครึมมาแล้วนะเขาต้องใส่เต็นท์นั่นให้เป็นประโยชน์
อืม
เขาต้องป้องกันไว้เวลานั้นจะป้องกันบ่ไหวที่ผู้เดียวอะไปจุ่มเต็นท์มันมาแล้วหนึ่งคนหนึ่งแล้วอีกหนึ่งคนน่ะ
ก็ยกสามคนนั่นแหละ
ยกได้ดู
ได้เก่งตัวสูงเก่งก็ยกด้านนั้นด้านเดียวก็ได้เนี่ยยกสามคนได้อยู่
เลย
ไปได้ปะเนี่ย
มาได้
ไม่ตราบัตรจน
<laughs>
อย่ายกสูงสิ
เออเออ มาอีกมาอีก
ติดตรงไหนตรงไหน
มันติดถุงยางนะเก่ง
ไหน
นั่นน่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
เออ มา
แล้วไม่จะไปไหนเนี่ย
ไปด้านข้างก่อนไป
เออ
เนี่ย
เอามาแต่อ่ะยกไม่อีกเช้า
ฮะ
ยกไม่อีกได้
เลื่อนมาเหรอเลื่อนเลย
ถ้ามันไปไกลบ่หรือมันคุ้นค่าซ้ำเก่า
แล้วจะยึดขายังไง
ก็ต้องยึดขาด้วย
ยึดไปสลาง
เนี่ยก็อยู่ตรงกลางแล้ว
กลางกลางแล้วใช่ไหมเก่ง
กลางแล้ว
เอาเลยไปตอกลักนี่แล้วก็ตอกลักมาแล้วก็
ใครมา
ซึ่งรถเกี่ยวน่ะเฮ็ดให้ลำบากเว้ยแต่ว่าก็ยังดี ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยเก่ง
อืม
แค่ลือตัวนี้ไปปกปุ่นเลย
อืม
เอาอันนี้
ไม่ต้องเอาลงนะจ๊ะ อย่าให้เห็นกานะคะ
เห็นโลด
ฝนสิตกเลยเมียนก่อน เมียนคุ้มเข่าก่อน
มันก็เปียกคือเขา
เปียกมันกะยังมันก็ยังดีว่ามันบ่ได้เปียกเบิดเนาะ
<laughs> ตั้ง2 วันอ่ะ
นั่นล่ะฝนน่ะ
เนี่ย
อยู่ชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ยลำบากลำบน เออ อะไรก็ได้ขอให้ปลูกไปก่อน ชาวนาลำบาก เวลาเขาซื้อเขาน่ะ
เออ
เวลาเขาซื้อเขาน่ะเขาเรียกซื้อเขา
เออ
เขาอั่นตีเขาว่าสันเนี่ยเบิ่ง
อืม
มันลำบากกะดอกกะเดี้ย ข้าวน่ะกินซุมื้อมันก็ยังซื้อให้เรากินอยู่บ่คิดถึงยามเราเฮ็ดมันลำบากอีหลี
อืมอืม
เวลาเขาซื้อเราน่ะเราได้
เออ
ไปอ้อนวอนเขาซื้อได้เก่ง
เออ
จักข้าวป่นจักข้าวหยังก็ว่าไปละ
มีอันนู้นปนอันนี้ปน
เออ หารายหักอันนั้นอันนี้เรา หักก็จำเป็นได้หักบัดทีนี้เพราะว่าเราไม่ขายก็ไม่ได้มันอังเรา
อืม
เพราะว่าเราเฮ็ดนาเนาะ เฮ็ดนาขายข้าวเนาะ มาเลย บริยานให้มันท่วมมันสะอาดด้วยจ้า ให้มันท่วมไปเลย บริบาจ้า มาเลยเอาไป
โอ้แต่เฮีย
จะมาบาดอยู่
พอแล้ว
พ่อสังกะสีเรื่องเพียงน้ำดี ค่อยขึ้นได้เด้อ
เอาดึงเอาว่า ตรงวางนี่ยังข้างอยู่กับข้างบนบ่
ขึ้นบ่ได้ค่ะเก่ง
หน้าเขามานะตรงนี้ของตกรถเลย สองผลอยู่แล้วบ่ได้ โอ้ดอกควันตัวแค่ครับเนาะ
จะว่า มันปากจริง ถ้าไปซื้อเขาก็จะตีนั่นตีนี่หลายคือเห็นมันลำบาก
เออ
ซึ่งนั่นร้านซื้อเขา ตีเฮาว่าซ่านกว่าสิได้ข้าวแต่ละเม็ดต้องเป็นปี เป็นปีแล้วก็ยังขายยากอยู่ ท่านโดดดาวอยู่ย่านเขาบ่ซื้อ มันก็ยังดี นี่ก็บ่ถือกับตัว ตัวเดียวกับบ่ปากหยา ตก ถ้าเขาว่าตกก็ต้องตก บ่เหลือ เขาว่าล้อเบิ่ง6 ทุ่ม ฝนมันจะมา6 ทุ่ม มันเริ่มแล้วนะจ๊ะ
อืม
มันเริ่มแล้วจ้า เก่งเอาคนนี้เป็นเลนบ่
เออ เตรียมพร้อม
บ่เตรียมพร้อมบ่ได้ เพราะว่าเขาข่าวว่าฝนสิมา6
เตรียมพร้อม
ทุ่ม
อืม
อืม
นี่เห็นบ่มันมาเลย
โทรศัพท์จน5 โมงแม่ โทรศัพท์จน5 โมงแม่ 6 โมงหยุดไป
บัดนี้ ขอนแก่นตกแล้วนะคะ
เออ6 โมงหยุดไป
อืม
ขอนแก่นตกเลยเหรอเนี่ย เขาอันนั้นมาบอกแล้ว
อืม
เขาว่าโอ้ยฝนกระตกห้ามข่าวให้เนี่ยพี่น้องเอ้ยสันมาขอนแก่นตกแล้วจ้า เก่งเขาฝากเมียบ้านบ่
ใช่
ทางยากเด้อดิ
ทางยากดู
ทางยากเด้อดิ
แต่ว่าแม่เลี้ยวเลี้ยงแล้วง่ายเลยดี
เออ
แต่ว่ากับข้าวพ่อก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เออห่ออันขวหนูไปนั่นนะ ถุงห่อ
ได้หมูแท้ละ ที่พานจ้ะ
เพิ่นควัดแล้วบัดนี้ พอเพิ่นพาออก
หาอีก
เพิ่นก็ว่าคนเผินบ่ออกมาอักในป่าเขาตัวทีนี้
เดี๋ยวต้องหาถุง